ที่เดียวครบทุกสายขอพร ที่นี่เลยวิหารวัดท้ายหาดจังหวัดสมุทรสงคราม บอกเลยว่าเป็นเหมือนศูนย์รวมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ใครนั้นมีทุกข์มีปัญหาในใจ แนะนำให้มากราบหลวงพ่อดำ อธิษฐานให้ท่านนั้นช่วยคลายทุกข์ปัดเป่าเคราะห์เปิดทางชีวิตให้สบายขึ้นนั่นเอง แต่ถ้าใครอยากจะเสริมความแคล้วคลาด ปลอดภัย ป้องกันจากสิ่งไม่ดี สิ่งอัปมงคล หรือภูตผีปีศาจต้องมาที่หลวงพ่อแดง ท่านนั้นโดดเด่นเรื่องของคาถาอาคม จนมีเรื่องเล่าว่าผู้ว่านั้นเคยขอให้ท่านนั้นหยุดสักเฮ้อเพราะยันของท่านนั้นหนังเหนียวจนจับโจรไม่ได้นั่นเองค่ะ ส่วนหลวงพ่อขาวเจ้าอาวาสองค์ก่อนหลวงพ่อแดง เหมาะสำหรับสายเมตตามหานิยม ขอให้คนรักคนเอ็นดู ช่วยเหลือเกื้อกูล หรือขอให้มีสติปัญญาแก้ไขปัญหาต่างๆ ได้ด้วยดีก็ได้เช่นกันนะ ดังนั้นมาเที่ยววัดท้ายหาดทั้งที อย่าลืมแวะวิหารนี้ รับพรอันเป็นมงคล ให้ชีวิตปังขึ้นทุกด้านนะคะ สาธุ